สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเช้าเป็นนางแจ๋วนะคะ อ่ะวันนี้ภารกิจที่สองของเราที่เราจะต้องไปนะคะเมื่อเช้าเราอยู่บ้านแม่ย่าแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปทำภารกิจที่สองนะ ติดตามกัน
ตั้งหลังก็ตามมาติด
โอ้ซีวิกมานี่เสร็จอ่ะ
เออ
เซ็ตแหม่ชีวิต
ไอ้น้องนี่เจ้าของแคมป์หรือเปล่า น่าจะใช่ มาต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ห้วยทรายขาวนะคะ ที่อำเภอเลยนะ
หาดทรายงาม
เออหาดทรายงามห้วยทรายขาวอยู่นี่เดี๋ยวว่าหาดทรายงามอำเภออะไร
อำเภอท่าปลา
อำเภอท่าปานะคะ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราพักอยู่ที่สหายแคมปิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพ่อบ้านของเรา เราก็ช่วยกัน วันนี้เราก็จะมีทั้งแม่แล้วก็ทั้งครอบครัวของพี่สาวนะคะ ที่มาในวันนี้นะจ๊ะ
แม็ก แม็ก ทีนี้ซื้ออันใหญ่ๆ
โอ้ยไงไงไงเต้นเขาเต้นไงเต้นเยอะน้อยนะแม่